แล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้คือถ้ามันมีเรื่องอะไรที่ช่วยเหลือคนไทยได้ ก็จะมาแจ้งให้คุณผู้ชมทราบ คือมันมีมุมหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้หลายท่านอาจจะไม่ทราบ หลายโรงเรียนตอนนี้เนี่ยนะครับเวลาเขาจะทำอาหารให้กับนักเรียนเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่า ตอนนี้คืออย่างทางภาคเอกชนเขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนะครับนั่นก็คือ Tesco Lotus
ค่ะ
คือตอนนี้ Tesco Lotus เขามีโครงการอาหารดีพี่ให้น้อง
อืม
ถามว่ามันสำคัญยังไง ปกติผมเชื่อว่าหลายท่านเข้า Tesco Lotus
ค่ะ
แต่เราอาจจะไม่ทราบมุมแบบนี้ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แล้วเขาเข้ามาช่วยเหลือสังคม อย่างที่ทุกท่านทราบเนี่ยนะฮะตอนนี้มีคนทั้งตกงาน มีคนทั้งไม่มีรายได้ ซึ่ง Tesco Lotus ในฐานะห้างค้าปลีก ซึ่งจำหน่ายสินค้าอาหารทั้งอาหารสดอาหารแห้ง เขามีความเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับเด็กวัยประถมในประเทศไทย เนื่องจากว่าพอทุกคนเองเนี่ยรายได้มันไม่มีถูกไหมฮะ การจะปรุงอาหารหรือแม้แต่การจะทำอาหารให้เด็กในโรงเรียนต่างๆเนี่ย
อืม
อาจจะได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน อาจจะเข้าถึงอาหารดีๆไม่ได้ โครงการนี้ในภาคเอกชนอย่าง Tesco Lotus เขาเลยจุดประเด็นขึ้นมา
ค่ะ
เป็นโครงการอาหารดีพี่ให้น้อง โดยปีนี้เขาเลือกโรงเรียนวัดมงคลวรารามจังหวัดภูเก็ตเป็นหนึ่งใน 77 โรงเรียนนะครับที่ Tesco Lotus เขาสนับสนุนงบประมาณทำยังไงคุณผู้ชมเห็นครูบาอาจารย์ไหมฮะ
อืม นี่แหละค่ะ
จะเปิดโอกาสให้โรงเรียนเข้าไปซื้ออาหารกลางวันใน Tesco Lotus ตลอดปีการศึกษา 3 ปีเต็ม โดยให้ครูกับเด็กเลือกอาหารได้ตามใจชอบ ตามที่ครูคิดว่าเอาไปปรุงแล้วมีคุณภาพดีที่สุดกับเด็กเนี่ยนะฮะโดยให้โรงเรียนสามารถเลือกซื้อได้ที่ Tesco Lotus สาขาที่สะดวกใกล้โรงเรียนไม่มีค่าใช้จ่ายอ๋อนี่ฮะ
ค่ะ 3 ปีคือระยะเวลาโครงการที่ทำมานะคะแต่ว่าโครงการเนี้ยสำหรับแต่ละโรงเรียนก็คือตลอด1ปีการศึกษานี่คือหน้าของน้องๆที่ได้ทานอาหารที่มีประโยชน์มีโภชนาการค่ะ
นี่ และที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่หลายท่านตกงานคุณพ่อคุณแม่บางท่านเนี่ยไม่มีเงินจะซื้ออาหารกลางวันให้ลูกซึ่งโรงเรียนทั้งหมด77โรงเรียนเข้าโครงการตรงนี้ไม่ต้องห่วงเพราะลูกของท่านจะได้กินอาหารที่ถูกสุขอนามัย
อา
อาหารดีพี่ให้น้องนะครับนี่ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับเรื่องราวดีๆเนี่ยนะฮะที่เขาช่วยเหลือสังคมเพราะถ้าตัดสลับกลับไปต่างประเทศบ้าง
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมไปดู